ห้า ห้าดาว ห้าดาว โอ้ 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 my god ราชินีทะเลทราย อ้า มันดีไหมเนี่ย <laughs> เออ แม่ง อันนี้ อันนี้เป็น ไอ ดี ไอ ดี รองของเมโซนะคะ <laughs> โอ้ทำไม น่าจะเป็นอาร์คเนาะ <laughs> โอเค อันนี้ก็ คือมาลองเปิดดูนะ เพราะ ไอ ดี เนี้ยมันมีห้าดาวแท้สามตัวนะคะ นี่ตัวที่สามนะ ไม่คิดว่าจะถ่ายแล้วได้ห้าดาวแล้วเนี่ย โอเค ไงก็ ช่วยแนะนำรูนทิ้งนะ มีโซ ไม่เป็นนะตัวเนี้ย ของน้ามีธาตุลมมั้ง แต่นี้ธาตุน้ำไม่รู้ใช้ยังไงนะคะ ไม่เคยเห็น ไม่รู้ด้วยว่าใช้ยังไงนะ ไงก็ช่วยแนะนำรูนให้มิโซหน่อยนะคะ โอเค ก็จบแล้วค่ะ สำหรับการเปิดใบส้มหนึ่งใบแล้วก็หินมโนครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งหนึ่งได้ห้าดาว จุดจัดไปสิ <laughs> ทำไมมึงไม่มา ไอ ดี หลักวะ ไอ ดี หลักอยู่ที่โทรศัพท์ที่กำลังถ่ายอยู่นะคะ อันเนี้ย ไอ ดี รอง <laughs> ห้าตัวแล้วดูดิ เอ้ยไม่ใช่ห้าตัว สาม มี อันนี้เดี๋ยว มีอันนี้ ราชินีน้ำแข็ง อันนี้ แล้วก็ อันนี้ โอ้ my god สามตัว ซึ่ง ไอ ดี หลักของเมโซนี่มีแค่ตัวเดียวนะ เพิ่งได้ อะไรอะ เสด็จปู่มา นะคะ ไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูทีหลังแล้วกัน โอเค ไปของจริงแล้ว บ๊ายบาย